ซีเรียสสุดๆสำหรับม หนึ่ง ในการสอบกลางภาคครั้งนี้ เรื่องอัตราส่วนแบบนี้ต้องทำให้ได้ครับน้องๆเขาบอกว่าถ้าปัจจุบันนะครับ A และ B เนี่ยมีอายุเป็นอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่ง ครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยครับ A กับ B เนี่ยมีอายุเป็นอัตราส่วนเป็น ห้าต่อหนึ่ง นี่คือปัจจุบันครับแล้วก็อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยมีอายุเป็นอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง ถามว่าปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับวิธีการทำโจทย์ที่พี่ป๊อปมองว่ามันดีที่สุดแล้วก็คือสร้างเป็นแบบนี้ A B ปัจจุบันอ่ะน้องๆตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะปัจจุบันนะครับห้าต่อหนึ่งถ้าพี่ป๊อปให้ A เป็น ห้า เอ็กซ์ B จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ วิธีการสมมุติตัวแปรแบบนี้น้องต้องทำได้ A ห้า เอ็กซ์ B เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะอันนี้ ห้า เอ็กซ์ อันนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับเสร็จปุ๊บเขาพูดว่าอีกสิบปีอีกสิบปีคนนี้ก็ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบคนนี้ก็ x บวกสิบเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมีอายุเป็นอัตราส่วนเป็นสองอันเนี้ยเป็น สามต่อหนึ่งเขากำลังบอกว่า ห้า เอ็กซ์ บวกสิบ ต่อ x บวกสิบเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ สามต่อหนึ่งครับอ่ะขอไปต่อนะเสร็จปุ๊บเวลาต่อการต่อกันอัตราส่วนจริงๆแล้วก็คือหารมันคือ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบ ส่วน x บวกสิบ เท่ากับ สามส่วนหนึ่งครับผมแล้วก็คูณไขว้ซะครับหนึ่งคูณไปไม่มีผลอะไรตัวนี้ก็คูณไปอย่างเดียวครับเป็น ห้า เอ็กซ์ บวกสิบ เท่ากับสามคูณ x บวกสิบนะครับแจกแจงสามเข้าไปครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสามสิบนะครับย้ายตัวน้อยน้องๆ สาม เอ็กซ์ น้อยกว่าย้ายไปลบครับ ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ อันนี้ก็สามสิบลบสิบครับ ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบ x ออกมาเป็นสิบพอเราได้ x ออกมาปุ๊บเป็นพี่ป๊อปนะพี่ป๊อปเช็คนิดนึง x เป็นสิบ ห้า เอ็กซ์ ก็ห้าสิบอ่ะห้าต่อหนึ่งจริงอีกสิบปีไอ้นี่ยี่สิบใช่ปะสิบไปอีกสิบ ห้าสิบไปอีกสิบก็หกสิบอืมจริงนะเนี่ยห้าต่อหนึ่ง หกสิบต่อยี่สิบเอาแม่ยี่สิบตัดก็สามต่อหนึ่งโอเคถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะถามอะไรก็ตอบตามที่มันถามนี่คือโจทย์ที่พี่ซีเรียสมากสำหรับม หนึ่งต้องทำได้จริงๆครับผม